รีวิว เอ็กซ์ เจ โฉมเหลี่ยมนะครับ สีเทาแลมโบมุกชมพู นะครับ เป็นเทาแลมโบนะครับผม มุกชมพู ช่วงล่างเป็นยก หก นิ้ว กับอาร์มนะครับ ยาง สามสิบห้า เฟืองน่าจะทดมาแล้วนะครับผม วิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ สบาย นะครับ ยาง ทรงประมาณนี้เลยนะครับ ก็ยังไม่ล้างนะครับ สีสันก็ ด้วยกันครับ ภายในสวยครับภายในสวยเดิม แอร์เย็น แอร์เย็นครับ แก๊สหัวฉีด นะครับ สวยเดิม กิ๊บนะครับ เบาะไม่เบาะมีขาดนิดนึงนะครับตรงนี้ มันก็สวยๆครับ ใช้ล่างนะครับ สวยใส นะครับ เครื่องเดินนิ่งๆ ไฟแต่งนะครับ ไฟเป็นไฟ อเมริกา อยากเปิด อาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันยังกลางวันอยู่ สวยๆนะครับผม เท่ๆ ตามมาดูนะ สีนะครับผม นี่ครับ ใช่ จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่โดนแสงนะครับ จะเป็นเทานะครับ ผมเป็นเทา ถ้าโดนแสงจะเป็นแบบนั้นนะครับ ออกม่วงๆนิดๆนะครับ สีแบบเรียกไม่ถูกเลยครับผม ล้อใหม่นะครับ ยาง ที่บ้านนี่นะครับ จับใส่ ยางยังกรอกหนาครับ ไม่บัง ถือว่าเท่ๆครับคันนี้ จบจบ สองสองเก้าครับ ราคาเราเรา เริ่มชุดโดนครบนะครับผมคันนี้ นี่นะครับ ทรงดีนะครับผม ขับดี ขับดีครับ ขับสบาย แอร์เย็น ทางไกลได้ครับ ความร้อนปกติ นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม คันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ รถสวยครับ รถสวยครับผม ขอบคุณครับ